สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านทุกคนนะคะ เรามาพบกันอีกคลิปนะคะ จะเป็นสูตรเก่าที่เอามาปรับปรุงนะคะงวดที่แล้วรู้สึกว่าหลุดไป1แต้มนะท่านผู้ชม งวดนี้เรามาเพิ่มแต้มหรือว่ามาปรับปรุงสักเล็กน้อยนะ เรามาดูกันเลยค่ะ มาขอฝากอ่านคำเตือนสักนิดนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดงานสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะท่านผู้ชม คำนวณขึ้นมาก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ที่ขอมาบอกว่าอะไรนะ3ตัวมา1ตัวนะคะ เดี๋ยวพี่ช้างก็จะเอามาลงให้นะ เอาลงอันนี้ก่อนนะ มาค่ะ วิธีการปรับปรุงนะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรางวัลที่1อีกงวดนะคะ แล้วก็เอารางวัลที่1อีกงวดนะคะ เท่ากับว่า อย่างนี้นะคะ เท่ากับว่างวดนี้ งวดนี้กับงวดนี้นะคะ เอามาบวกกันนะคะคนละงวดนะคะ เอามาบวกกัน เอารางวัลที่1ทั้ง6ตัวเลยเอามาตั้งเสร็จแล้วก็เอามาบวกกันค่ะ อันนี้2 2ค่ะ2บวกกัน2ครั้งค่ะ ก็เป็น4ค่ะ4 9แบบนี้นะ เสร็จแล้วก็เอาตัวนี้ค่ะ2บวก5ค่ะ ก็เป็น5นะคะท่านผู้ชม เอาตั้งตรงนี้เลยนะ5 6 5 6 0นะคะ เสร็จแล้วมาตัวที่2นะคะตัวนี้ค่ะ9นะคะ แล้วก็มาบวก2นี้4 3ครั้งนะคะ2นี้บวกกัน3ครั้งก็เป็น6ค่ะ บวก9ก็เป็น15นะคะ แล้วก็มาบวก5ตัวนี้อีกทีนะคะ ก็เป็น0นะคะ เอา0มาตั้งก่อนค่ะ อย่างนี้นะคะ เอา0มาตั้งนะ เพิ่มแต้มค่ะ แล้วลดแต้มค่ะ แบบนี้นะ แล้วมาตัวที่2ค่ะ แล้วเอาตัวนี้ค่ะท่านผู้ชม ตัวนี้นะคะ ตัวนี้กับ5นี้บวกกันนะคะ ก็เป็น5นะคะ ก็เป็น5เสร็จแล้วเอามาอีกตัวนะคะ ตัวนี้กับตัวนี้บวกกันค่ะ9ตัวนี้กับ0ตัวนี้นะคะ ก็บวกกันนะคะ ก็เป็น9นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น9ค่ะ เสร็จแล้วตัวที่ชนนะ ตัวที่ชน อันนี้ชนกันนะคะ ชนกันแค่ตัวเดียวเนาะ เราก็จับคู่แบบนี้ค่ะ จับไปแบบนี้นะ ช้างจับคู่ก่อนนะคะ เข้าที่คู่นี้นะคะท่านผู้ชมจับคู่เสร็จแล้วนะคะ คู่นี้นะ เราลองมาดูอีกงวดที่2กันนะ ที่ปรับเสร็จแล้วนี้มันใช้ได้หรือเปล่านะคะ เรามาดูกันสักนิดนะ นี่ค่ะ55นะคะ55ก็เป็น0ค่ะ0แล้วบวก5แต้มนะคะก็เป็น5อย่างนี้นะคะ แล้วมาตัวที่2กันนะคะ ตัวที่2นะคะตัวนี้5บวก4ค่ะก็เป็น9นะคะ มาตั้งตรงนี้เลย904ค่ะ904แล้วก็เรามาบวกอีกตัวนี้ค่ะ9นะคะมาบวก5บวกกัน3ครั้งนะคะบวก9นะคะก็เป็น14ค่ะเอา4มาบวก5อีกทีค่ะก็เป็น9นะคะเอา9มาตั้งเสร็จค่ะเพิ่มแต้มลดแต้มอย่างนี้นะคะตัวที่ชนกัน นี่นะคะ มาตัวที่2ค่ะ ตัวที่2ค่ะเอา ตัวนี้3กับ3กับ5บวกกันนะคะก็เป็น8ค่ะ ก็เป็น8นะเอาตั้งอย่างนี้ตั้งอย่างนี้ดีกว่า เป็น8นะเสร็จแล้วตัว0นี้นะ0นี้กับ3นี้บวกกันนะคะก็เป็น3ค่ะ เสร็จแล้วเรามาจับคู่กันนะคะ จับคู่กันนะคะ0อันนี้จะจับได้อยู่ประมาณ8คู่นะท่านผู้ชม09ค่ะ098ค่ะ093นะคะ แล้วก็จะเป็น กี่ตัว00ค่ะ008 003นะคะ มาอีกตัวหนึ่งค่ะ59นะคะ598ค่ะ593ค่ะ อีกตัวหนึ่งค่ะก็จะเป็น50ค่ะ508แล้ว50 503นะคะ นี่จับคู่ได้8คู่นะท่านผู้ชมก็แบบนี้นะคะ ก็เข้าที่ชุดนี้นะ อันนี้หมายถึงเอามาปรับปรุงนะเดี๋ยวช้างอธิบายหรือเอาให้ดูนะคะสูตรเก่าที่เอามาปรับปรุงนะคะ ท่านผู้ชม FC เก่าก็น่าจะรู้ดีนะคะว่าเอาสูตรไหนมาปรับปรุงนะคะมาเรามาต่อกันงวดที่จะออกกันนะคะ งวดที่จะออกนะคะพี่ช้างก็เอาตัวนี้ มาตั้งนะคะสูตรนี้ รางวัลที่1ทั้ง6ตัวนี้แล้วก็รางวัลที่1ที่เพิ่งออกไปตัวนี้เอามาตั้งนะคะ ตั้งเสร็จแล้วมาเรามาบวกกันเลยนะคะ นี่ค่ะ55นะคะก็เป็น0ค่ะ05อย่างนี้ค่ะมาตัวนี้ค่ะ5กับ3ค่ะบวกกันค่ะเป็น8นะคะ อย่างนี้เลย8 9เดี๋ยวนะดูแป๊บนะคะ8 9 3ค่ะ เสร็จแล้วมาตัวนี้นะคะ0ค่ะ แล้ว5บวกกัน3ครั้งค่ะก็เป็น5ค่ะแล้วมาบวก ตัวเลข4นี้ก็เป็น9นะคะเอา9มาตั้งนะคะเพิ่มแต้มค่ะลดแต้มนะคะ ก็ชนกันที่2ตัวนะคะ ชนกัน2ตัวนี้นะเดี๋ยวเราค่อยมาจับคู่นะคะ แล้วก็เอามาตัวที่2นะ อย่างนี้ค่ะ กับตัวนี้นะคะมาบวกกันค่ะก็เป็น9นะคะ9เสร็จแล้วก็เอา0นี้ค่ะ แล้วก็มาบวก4นี้นะคะก็เป็น4ค่ะ อย่างนี้เรามาจับคู่กันนะคะ อันนี้ก็จะจับได้8คู่นะคะท่านผู้ชม8คู่นะ0 0 8 9 0 8 0 8 4 0 9 0 9 9นะคะ0 9 4 5 5 8 9แล้วก็5 8 4 5 8 4นะคะ59 599นะคะท่านผู้ชม แล้วก็จะเป็น5 5 9 4มีประมาณนี้นะท่านผู้ชม ถ้าสมมุติว่านะคะ ในสูตร A9 ของเราเป็นตัวไหนบ้างที่เขาชนกันนะคะตัวนี้ก็น่าสนใจนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็น่าสนใจนะคะ นี้น่าสนใจนี้น่าสนใจ นะคะ ประมาณนี้ก่อนนะเฉพาะสูตรตัวนี้นะเดี๋ยวเราก็ยังไม่รู้นะคะต้องดูหลายๆสูตรก่อนค่อยมาฟันธงอีกทีนะคะท่านผู้ชม นะคะ ค่อยมาว่ากันอีกทีนะคะ อันนี้ก็สวยอยู่นะคะอันนี้ก็สวยอยู่นะ นี้กับนี้ก็สวยนะคะ ก็เอาไปน้อยๆก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันนะคะ อันนี้ ตัดสินแค่ในสูตรนี้นะคะเรายังไม่รู้นะคะว่าแต่ละสูตรเขาชนกันยังไงนะคะก็จะเป็นสูตรนี้ค่ะท่านผู้ชมจะเป็นสูตรนี้นะคะ งวดที่แล้วนะ เป็น4นะคะแล้วก็ตัวนี้เขาจะชนกันที่ เลข9นะคะพี่ช้างก็เลยปรับปรุงนะคะปรับปรุงตัวนี้นะคะแต่ยังเป็นสูตรเก่าตัวนี้อยู่นะคะที่หลัก10ของเรานะแต่หลักหน่วยก็ยังเอาสูตรนี้อยู่นะคะส่วนหลักร้อยนะคะพี่ช้างก็เลยแก้ไขเอาแค่ตัวนี้นะไม่ได้เอาตัวเก่าตัวนี้นะคะแต่ถ้าเอาตัวเก่าตัวนี้เราลองดูอีกนิดหนึ่งถ้าสมมติเราเป็นตัวเก่าแล้วเพิ่มแต้มเนาะ สมมุติว่าเป็นตัวเก่าแล้วเอามาเพิ่มแต้ม ก็5บวก3นะคะก็เป็น8ใช่ไหมคะเอา8มาบวก4ค่ะก็เป็น12นะ2 3ก็ไม่ตรงกันอยู่ดีอะท่านผู้ชม2 3นะคะก็ไม่ตรงนะคะ หากว่าท่านผู้ชมยังชอบสูตรเก่าที่หลักร้อยนี้นะคะก็เอาเพิ่มแต้มค่ะก็เป็น2 3 2 3ก็เอามาจับตัวนี้ค่ะ2 3ก็2 9 2 9 9นะคะ2 9 4นะคะหรือว่า3 9 3 9 4หรือ3 8 9 3 8 4อย่างเงี้ยค่ะแล้วแต่ท่านผู้ชมนะคะหากว่าชอบนะคะ ก็ไม่ชอบก็เอาตามที่เราปรับกันนี้นะคะท่านผู้ชม หากว่าชอบสูตรไหนก็เอาแค่สูตรนั้นนะอันนี้ก็เป็นสูตรเก่าเหมือนที่พี่ช้างเคยปรับมาหลายรอบแล้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ต้องกลับมาเข้าอยู่นะพี่ช้างคิดว่านะสูตรนี้ก็ฝาก เพลงเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราค่อยไปดูสูตรอื่นๆกันหรือว่าเด่นบนเด่นล่างกันนะคะแล้วก็ สองตัวล่างของเราก็ยังมีอีกหลายสูตรที่ยังไม่ได้ลงไปนะคะ ท่านผู้ชมก็ยังรออยู่ที่สูตรเก่าก็ยังมีอีกหลายสูตรนะคะ หากว่าชอบสูตรนี้ก็เก็บสถิติไว้ก่อนหรือว่าแคปไว้ก่อนนะคะเราค่อยไปเทียบชนกับสูตร A9 ของเรานะคะงวดนี้พี่ช้างคิดว่าสูตร A9 กับสูตร 88 ของเรารู้สึกว่าน่าจะ เป็นที่คิดว่าน่าจะมามากกว่านะคะสูตรอื่นๆพี่ช้างก็ยังไม่รู้นะคะเดี๋ยวเราค่อยมาพบกันสูตรอื่นกันนะคะก็ขอฝากเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ